เฮ้ สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาไปเดินเล่นที่ Westfield Chatswood ห้างใหญ่ประจำโซนเหนือซิดนีย์ บอกเลยว่า โห ของเยอะ ของครบ คือเดินมันแน่นอน วิธีมาไม่ยากเลยนะ ถ้าเริ่มจากใจกลางซิดนีย์ก็นั่งรถไฟสาย ที หนึ่ง หรือ ที เก้า จากทาวน์ฮอลล์หรือวินยาร์ดแป๊บเดียว แค่ ยี่สิบห้า นาที คือยังไม่ทันเปิดเพลงหมด playlist ก็ถึงแล้ว ลงที่ Chatswood Station เดินออกมาปุ๊บ ห้างก็อยู่ตรงหน้าเลย สะดวกมาก ที่นี่เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก แล้วนะ แต่แบบอัปเดตปรับปรุงเรื่อยๆ จนตอนนี้คือใหญ่อลังการมาก ด้านในมีครบทั้งแบรนด์ดัง ร้านอาหาร คาเฟ่น่ารักน่ารัก เยอะจนเลือกไม่ถูก แบบว่าเดินไปก็โอ้โห จะกินอะไรดีเนี่ย แล้วแน่นอนครับ ไฮไลท์วันนี้คือพาแวะ Coles ซูเปอร์มาร์เก็ตคู่ใจของคนออสซี่ ของสดเพียบ ผลไม้คือแบบลูกใหญ่เวอร์ หวานฉ่ำมาก บางอันนี่เห็นแล้วต้องร้อง อืมน่ากินสุดๆ ขนมก็เยอะ โปรก็มา คือเดินทีไร เสียเงินทุกที ตะกร้าเต็มตลอด วันนี้มาในวันธรรมดา บรรยากาศก็ชิลๆ แต่คนจะเยอะมากหน่อย หากมาช่วงเสาร์อาทิตย์ ออกแนวครึกครื้นสนุกๆ เหมือนได้มาเดินเล่นกับเพื่อนๆในชุมชนจริงๆ ใครมาเที่ยวซิดนีย์แล้วอยากลองบรรยากาศนอกเมือง แนะนำเลยครับ มาที่ Westfield Chatswood ทั้งช็อปกินเที่ยว ครบจบที่เดียว บอกเลยว่าสุดคุ้ม มาไปเดินเที่ยวกันเลย
还是人呢？
我也以为，
还以为是真的东西。
อันนี้อร่อย
ชูก้าซอสซอส
ตัวไหน
สองล็อกสองล็อก
อันนี้
ก็ดีเป็นบาวที่หนังตาม ชูก้าซอส
เพื่อไปเพื่อ
เลย นี่มันเป็นเรียกอะไร chili เอ้ยไม่ใช่เป็น นี่ นี่ Himalayan pink salt ซอสเทปโก้ไม่เจอโกโก้ค่อยเดินหาไหนไม่รู้ ตามหาว่าไหนคือแอฟริกา
Mexican chili
กัน chili พาสลีย์ ไหนอะไหนคือแอฟริกามีมีมีซอสมีของไทยด้วยไหม นี่คือแอฟริกานี่คืออะไร All purpose ป่ะ เป็นแนวนี้ป่ะแบบเหมือนกับเออ
ที่ที่แบบแล้วแล้วคุณแม่แบบมันใส่แล้ว
กัน ไม่ใช่เหรอ เรือมีแบบ อ้าวมันมี ไม่อยู่ในขวดไม่อยู่ในโซนที่เนี่ยหรอไม่บอกว่าชูก้ากันเด็ก ไม่ได้เด็ดชูก้าเด็ก มีกาแฟอยู่กาแฟชา ช็อกโกแลตนี่ไงช็อกโกแลต รอที่ฮอลลีไฟลิ้นน่าจะอร่อย
เออลิ้นอร่อย
dark ช็อกโกแลต มี dark dark
dark เอา dark ดีกว่า dark dark
dark น่าจะอร่อย
Thank you for shopping at Coles.